ข้างเธอ ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร จึงยอมเข้าใจ ทุกอย่าง ไม่ช้ำ ไม่เสียใจไม่เคยบาดหมาง ทุกอย่าง เต็มใจ ให้เธอ เป็นจังหวะที่คนดูฉลาดมากเลย พูดไปปื๊ดเข้าใจเลยอ่ะสื่อสารปื๊ด ถ้าเป็นที่อื่นนี่ต้องให้รปภไป ยกมาแล้วเนี่ย น้องมีความสุขอย่างนี้แหละ ขอเพียง ได้คิดถึง แค่นี้ ก็สุขใจ แม้เธอ อยู่ไกลแสนไกล แม้ใจ อยู่ข้างเธอ ฉันรู้ ควรรักเธออย่างไร จึงยอมเข้าใจ ทุกอย่าง ไม่ช้ำไม่เสียใจ ไม่เคยบาดหมาง ทุกอย่าง เต็มใจ ให้เธอ ไม่ช้ำไม่เสียใจไม่เคยบาดหมาง ทุกอย่าง เต็มใจ ให้ เธอ ไพเราะจริงๆร้องอย่างกับลิปซิงค์ไงเนาะ บางคนไม่เชื่อนึกว่าลิปซิงค์ไม่เชื่อซื้อซีดีไปฟังดูก็ได้นะครับว่าเหมือนกันหรือเปล่า บางคนแบบเฮ้ยทำไมร้องเหมือนนักร้องหนุ่มๆเลย นี่ขนาดว่าไม่ค่อยได้ร้องนะเรือเวทีนะ ช่วงนี้ก็ส่วนมากจะบรรยายนะครับที่จริงตั้งใจว่าจะมาบรรยายที่โรงพยาบาล นครพิงค์มีไหม ทางไปแม่ริมนะครับเขาจะจัด ประชุมแบบวิชาการอะไรกันแล้วก็ชวนมาช่วยบรรยายให้คุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ฟัง ทาง คุณอรชะคนโนโฟมก็บอกว่าขึ้นมาแล้วก็มา โนโฟมเลยก็แล้วกัน ตอนแรกนะผมพูดจริงเลยนะตอนที่เขาชวนทำงานโนโฟมนะผมก็กลัวว่าน้องก็จะแบบเสียกำลังใจก็แบบ ช่วยๆมันไปไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะได้ผล เพราะว่าเราเห็นการรณรงค์ที่ล้มเหลวเนี่ยมาตลอดนะครับเมืองไทยใครนอกจากเรื่องคุมกำเนิดแล้วเนี่ย ผมยังไม่เห็นเรื่องไหนเลยนะที่รณรงค์แล้วได้ผลนะ ไม่ว่าจะเป็นลดพุง เคยเห็นไหมมีไหม ลดพุง แล้วก็ หมวกกันน็อก แล้วก็ตอนนี้ก็ ลดอุบัติเหตุให้เป็นศูนย์ <laughs> ฟังแล้วเหมือนดูคณะตลกเลยเดี๋ยวจะลดอุบัติเหตุให้เป็นศูนย์ ขอสักศพหนึ่งเถอะ อย่าเพิ่งให้เกลี้ยงเลยมันเดี๋ยว เจ้าหน้าที่ สัปเหร่อหรือว่าโรงพยาบาลจะไม่มีหรือไม่ประชาชนก็เยอะเกินคือเนื่องจากว่าหลายครั้งที่การรณรงค์เนี่ยมันมีเป้าหมายที่เล็งผลเลิศเกินไปนะครับ พอเขาบอก no foam ผมก็ อ่ะช่วยมันหน่อยมะน้องๆมันคงเพิ่งเข้าสู่วงการมันก็เลยคงมีไฟ ที่ไหนได้เว้ย ตอนนั้นผมรณรงค์ไปนะผมยังไม่ได้มาถนนคนเดินนะผมไปซื้อหนังสือที่งานมช. บุ๊กแฟร์ มีแม่ค้าขายกระเพาะปลาอยู่ เจ้าหนึ่งแกติด no foam ที่ร้านแกผมบอกอ้าว no foam ไม่ใช่ถนนคนเดินเหรอแกบอกว่าไม่ใช่ถนนคนเดินถนนคนเดินน่ะทำอยู่แล้วแต่เวลาไปขายในมช.ก็ no foam คือยืนยันเจตนารมณ์แต่กระเพาะปลาเนี่ยถ้าขายมช.เนี่ยจะใช้กระเพาะปลาปลอม เพราะว่านักศึกษาเนี่ยไม่ค่อยมีตังค์ ก็เลยเอาหนังหมูให้กินก่อน แต่ถ้าจะกินกระเพาะปลาแท้ต้องมาถนนคนเดินแต่ทั้งสองที่ no foam เหมือนกัน แล้วก็ไม่ใช่แต่ no foam นะครับอีกหน่อยอาจจะแบบ ช่วยกันลดถุงพลาสติกก็ได้ ครับช่วยกันถือปิ่นโตมาก็ได้ Chiangmai มีตัวอย่างหลายๆอย่างที่คนอื่นเขาจะพยายามเอาตัวอย่างนะครับผมไปมาเกือบทุกจังหวัดจะมีคนวิ่งมาปรึกษาว่าที่ถนนของเราตรงนี้เราจะทำถนนคนเดินได้ไหม ผมก็บอกก็คนก็เดินอยู่แล้วนี่ ไม่ใช่ที่หมาเดินที่คนเดินอยู่แล้วเขาบอกไม่ใช่แบบ Chiangmai อ่ะพี่แบบ Chiangmai บางที่นะมีอยู่ที่นิดนึง40 เมตรมั้ง <laughs> ก็อยากทำแล้วก็หลายที่ทำแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าสินค้าที่เอามาขายเนี่ยเป็นสินค้าที่ผลิตมาจากโรงงานซึ่งเขาก็ไม่ได้ห้ามหรือเขาไม่ได้วางแผนนะครับก็หลายๆที่ก็อิจฉาคนที่นี่พวกเราก็อิจฉากันเองผมก็ยังอิจฉาเลยบางร้านเขาขายดีเมื่อกี้น้องๆเกริ่นไว้ว่ามีเพลงอยู่เพลงหนึ่งนะครับที่คิดว่าเป็นคุณก้อง แต่งที่จริงแล้วผมตอนผมแต่งเนี่ย เขาก็บอกว่าจ้างแต่ง นะครับในราคา 3,000 บาท ผมก็ถามว่าให้ร้องด้วยไหม เขาบอกว่าไม่เป็นไรเขามีคนร้องแล้ว ผมก็บอกที่จริง 3,000 ช่วยร้องด้วยก็ได้นะ เขาบอกอย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยอย่าไปประกอบหนัง เขาก็คิดถูกนะครับเป็นการตัดสินใจที่ถูกครั้งหนึ่งของวงการเพลง ก็คือ ให้คนที่ทำทำนองเก่งๆนะครับคุณศิลภาซึ่งเป็นอดีตบัตเตอร์ฟลายทำทำนองมาครับ เสร็จแล้วก็มาให้ผมซึ่งเป็นคนชอบเขียนหนังสือชอบอ่านกวีใช่ไหมครับก็เขียนเพลง แล้วก็เอาไปให้นักร้องซึ่งร้องดีๆอย่างคุณมัมลาโคนิกแล้วก็ไปใส่ในภาพยนตร์ที่มีผู้กำกับดีๆแล้วยิ่งเอาคุณก้องมาร้องเพลงนี้ก็ดังคนที่สบายก็คือคนแต่ง เพราะว่าใครจะร้องต้องมาจ่ายตังค์กับผม แต่ว่าผมร้องเองไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับลองฟังดูเพลงนี้ชื่อเพลงเติมใจให้กันครับ ปลอบใจตัวเองเหมือนเดิม แอบรอคอยเธอก็รู้ อยากให้เธอลองตรองดู ในความทรงจำเก็บไว้ ต่างคนมีทางต้องเดิน หากมีเวลาต้องไกล หนึ่งคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไปอย่างนั้น อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้นกัน จะยอมใยความสัมพันธ์ จนมาพบกัน ใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกข์ตรงไม่หวั่น ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้นกัน จะยอมใยความสัมพันธ์จนมาพบกัน ใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกข์ตรงไม่หวั่น ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จน เต็ม ก็เพลงสั้นๆนะครับเป็นเพลงรักที่ไม่มีคำว่ารักอยู่ในเพลงเลย เนื่องจากว่าแบบเวลาแต่งเพลงบางทีก็ เพลงรักอีกแล้ว ไม่ใช่ไม่ชอบความรักนะครับ แต่ว่าบางทีแบบเอาละฉันรักเธอเธอรักฉันเรารักกัน เรื่อยๆก็เลยลองดูว่าถ้าเราจะเขียนเพลงรักโดยไม่ต้อง ใส่คำว่ารักเขาจะรู้ไหม ที่จริงตอนจบตอนแรกจะใส่แล้ว ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจซึ่งกัน ฉันรักเธอ ก็ได้ใช่ไหมถ้าเป็นแบบว่าสูตรมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น อยู่ไกลกันสุดขอบฟ้า ก็ได้ใช่ไหม ทีนี้เราเห็นแล้วคนก็ชอบอยู่ไกลเขาชอบไปอยู่สุดขอบฟ้ากันเราไม่อยากไปอยู่ที่เดียวคนอื่น เราก็เลยอยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจถึงกันก็ได้นี่เราแหมใจถึงกันมันไม่พอเราก็เลยเป็นใจคุ้นกันเพื่อให้มันแบบใกล้ชิดขึ้นมาอีกนิดนึง จะยงในความสัมพันธ์จนมาพบกันนะเออ นะเธอได้หมดอ่ะ จนมาพบกันใกล้ตา พี่ม้าออนภาแกทุกครั้งที่แกฟังเพลงนี้แกจะบอกว่าแกจะเสียววูบเลย เขาบอกว่าเพลงนี้มันมีความเซ็กซี่ตรงจนมาพบกันใกล้ตาผมก็ถามว่ามันเซ็กซี่ยังไงพี่แกบอกว่า คนเราเวลาตามันใกล้กันอวัยวะมันใกล้กันเนี่ยมัน อวัยวะอื่นมันก็ต้อง ไม่ไกลกันเท่าไหร่หรอก นี่แกคิดไปแบบของแกนะ